ดราม่าไม่จบให้จับตาอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีของกามินและแน็กชาลี หลังทั้งคู่ได้เลิกรากันไป ก็เป็นการขุดคุยประวัติพฤติกรรมต่างๆ และตั้งข้อสงสัยทำเป็นข่าวลบให้โดนวิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์ ล่าสุดพิธีกรดังก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลชี้ว่า กามินกำลังเตรียมข้อมูลเดินหน้าฟ้องเหล่าคนที่มาด่าตนเอง และเตรียมทนายดำเนินคดีแล้วโดยประเด็นเดินหน้าฟ้องร้องของกามินอินฟลูเอนเซอร์สาวดาวติ๊กต็อกชาวเกาหลีใต้ ที่เคยเป็นหวานใจของแน็กชาลีนั้น ออกมาเปิดเผยโดยพิธีกรฝีปากกล้า ที่โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมว่า บอกแล้วกามินเตรียมฟ้องคนที่มาด่าตัวเธอ งานนี้เตรียมตังในกระเป๋าไว้ดีๆนะคะ ได้ข่าวว่าฟ้องเยอะ พร้อมแคปชั่นว่า ติดต่อทนายดังหลายคนในเมืองไทย ให้ฟ้องหมดค่ะส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะจริงแท้ประการใด เชื่อว่าอีกไม่นานผู้เกี่ยวข้องในกรณีนี้ น่าจะออกมาอัปเดตด้วยตัวเอง โดยเฉพาะเหล่าพี่ๆทนายหากได้เป็นผู้ได้รับอำนาจ ได้รับมอบหมายนั้นจริง น่าจะได้ข้อมูลที่แท้จริงกันแล้ว และสุดท้ายแล้วเรื่องราวสำคัญการฟ้องร้องเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ไม่ใช่สาระ แต่ที่ต้องโฟกัสเป็นอันดับแรก แต่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการใช้สื่อโซเชียลที่ไม่เหมาะสม ทั้งการด่า คำวิจารณ์ เหมือนที่ดาราไทยหลากหลายคน ได้เดินหน้าฟ้องร้องเป็นตัวอย่างไปแล้วก่อนหน้านี้